สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บอลมันดราม่า อี พี ห้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่กำลังเปลี่ยนโลกฟุตบอล เมื่อฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่กลายเป็นเครื่องมือของอำนาจ และชื่อของประเทศที่ขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญในตอนนี้ก็คือซาอุดีอาระเบีย จากลีกที่ไม่มีใครสนใจสู่การคว้าโรนัลโด ย้อนกลับไปก่อนปี สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลซาอุเป็นแค่ข่าวท้ายรายการสำหรับแฟนบอลยุโรป แต่ทันทีที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปอัลนาสเซอร์ โลกทั้งใบก็ต้องหันมามอง คนที่เคยเล่นให้แมนยู มาดริด ยูเวนตุส กลายเป็นคนเปิดประตูให้ลีกซาอุดีอาระเบีย ยอดผู้ติดตามสโมสรเพิ่มหลายล้าน ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดเริ่มมีคนซื้อ มันคือดีลเปลี่ยนเกมที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ทีม แต่เปลี่ยนทั้งประเทศ ตามมาด้วยขบวนซูเปอร์สตาร์ หลังโรนัลโดเราเห็นนักเตะระดับโลกทะลักเข้าสู่ลีกซาอุ คาริมเบนเซม่า เนย์มาร์ เอ็นโกโล ก็องเต้ มาเรส โฟฟาน่า รูเบน เนเวส คูลิบาลี แม้แต่โค้ชอย่างสตีเวนเจอราร์ดและนูโน่ก็ไป เงินคือปัจจัยหลัก แต่ที่น่าสนใจคือ ผู้เล่นบางคนยังอยู่ในช่วงพีคด้วยซ้ำ ซาอุไม่ได้แค่ซื้อนักเตะ แต่ซื้อระบบทั้งหมด ตั้ง PIF Public Investment Fund เข้ามาถือหุ้น สี่ ทีมใหญ่ เทงบประมาณระดับหลายพันล้านดอลลาร์ เป้าหมายคือ วางรากฐานให้ลีกกลายเป็นท็อปลีกในโลกภายใน สิบ ปี นั่นหมายความว่าซาอุไม่ใช่แค่ซื้อชื่อเสียง แต่ต้องการสร้างระบบฟุตบอลถาวร พลังเงิน versus พลังประวัติศาสตร์ คำถามสำคัญคือ เงินสามารถซื้อความยิ่งใหญ่ได้จริงไหม ฟุตบอลยุโรปสร้างตำนานด้วยความอดทน ซาอุกำลังใช้shortcut ที่ชื่อว่าเช็คเปล่า ลีกมีคนดูเพิ่ม แต่ยังขาดแฟนบอลตัวจริง เกมการแข่งขันบางนัดยังขาดคุณภาพ บางดีลนักเตะเหมือนย้ายไปเพราะจำใจมากกว่าฝัน แล้วฟุตบอลกำลังจะไปทางไหน หากประเทศที่รวยที่สุดสามารถสร้างลีกระดับโลกได้ด้วยเงิน แล้วอนาคตเราจะยังต้องมีระบบเยาวชน เรายังจะอินกับแชมป์ยุโรปเหมือนเดิมหรือเปล่า บางคนบอกว่าฟุตบอลเป็นของคนรวย แต่บางคนก็ยังเชื่อว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ และนี่คือดราม่าของฟุตบอลโลกยุคใหม่ เมื่อเงินจากตะวันออกกลางกำลังสั่นคลอนรากฐานของฟุตบอลยุโรป คุณคิดว่าซาอุดิอาระเบียจะกลายเป็นมหาอำนาจลูกหนัง หรือแค่ดาวจรที่ดับเร็ว ขอบคุณที่ติดตามบอลมันดราม่า อี พี ห้า ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ ว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แล้วเจอกัน อี พี ห้า กับหัวข้อใหม่ที่เผ็ดไม่แพ้กัน